สรุปคำศัพท์ทางพันธุศาสตร์ที่ต้องรู้เจอบ่อยในข้อสอบ ep3 ไปดูกันเลย Test Cross เป็นการผสมระหว่างต้นที่มีฟีโนไทป์เด่นกับต้นที่มีฟีโนไทป์ด้อย เพื่อต้องการทราบว่าต้นลักษณะเด่นเป็นลักษณะพันธุ์แท้หรือพันทาง ถ้าหากต้นที่ผสมซึ่งเป็นลักษณะด้อยนั้นเป็นพ่อแม่จะเรียกการผสมแบบ back cross karyotype การศึกษาโครโมโซมโดยการถ่ายภาพและนำภาพถ่ายของโครโมโซมมาจัดเรียงเข้าคู่กันและแบ่งเป็นกลุ่มๆได้ Monohybrid Cross การถ่ายทอดพันธุกรรมลักษณะเดียว เป็นการผสมพันธุ์ซึ่งเราคำนึงถึงลักษณะเพียงลักษณะเดียวและมียีนควบคุมอยู่เพียงคู่เดียว Dihybrid Cross การถ่ายทอดพันธุกรรมสองลักษณะเป็นการผสมที่ศึกษาสองลักษณะในเวลาเดียวกันมียีนควบคุมสองคู่ Complete Dominant ลักษณะเด่นสมบูรณ์ การข่มของลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยเป็นไปอย่างสมบูรณ์ทำให้ฟีโนไทป์ของ homozygous dominant และ heterozygote เหมือนกัน เช่น T ใหญ่ T ใหญ่จะมีฟีโนไทป์เหมือนกับ T ใหญ่ T เล็กทุกประการ Incomplete Dominant ลักษณะเด่นไม่สมบูรณ์ เป็นการข่มกันอย่างไม่สมบูรณ์ทำให้ heterozygote ไม่เหมือนกับ homozygous dominant เช่น การผสมดอกไม้สีแดงกับดอกไม้สีขาวได้ดอกสีชมพู แสดงว่าแอลลีนที่ควบคุมลักษณะดอกสีแดงข่มแอลลีนที่ควบคุมลักษณะดอกสีขาวได้ไม่สมบูรณ์ Codominant ลักษณะเด่นรวมเป็นลักษณะที่แอลลีนแต่ละตัวมีลักษณะเด่นกันทั้งคู่ข่มกันไม่ลงทำให้ฟีโนไทป์ของ heterozygote แสดงออกมาทั้งสองลักษณะ เช่น หมู่เลือด เอ บี ทั้งแอลลีน ไอ เอ และแอลลีน ไอ บี จะแสดงออกในหมู่เลือดทั้งคู่